แต่ เรื่องนี้ ที่ได้แสดงความจำนงนะคะ กับทาง ได้เปรยกับทางผู้บริหารพรรคแล้วกันนะคะ ว่าการมาสร้างพรรคเนี่ยก็ต้องการที่ประกาศมาตลอด สื่อมวลชนก็คงได้ยินว่าต้องการเป็นเพียงเสาเข็มเป็นนั่งร้านให้กับพรรคนี้และต้องการผลักดันให้พรรคเป็นสถาบันการเมือง
ค่ะ
ที่ทำงานให้กับประชาชนให้ประชาชนมาเป็นเจ้าของพรรค นะคะและ ที่สำคัญก็คือว่า ปัญหาประชาชนเยอะ มันจำเป็นจะต้องมี มีการทำงานที่เชื่อมโยงให้ประชาชน ไม่ว่าเขาจะเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่เป็นเนี่ย ได้มีโอกาสที่จะ มา มา สะท้อนปัญหาแล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหากับ กับพรรคนะคะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจว่าจะไม่ได้รับตำแหน่งใด
อืม
อืม
ๆได้จริงๆก็แจ้งตั้งแต่ การก่อนการเลือกตั้งละว่าเออไม่จะไม่ลงปฏิริษีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือหรือว่าไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ทุกคนก็จะบอกว่า เอ่อขอให้
อืม
ขอให้ ลงสมัครขอให้รับตำแหน่ง แต่ก็พอหลังเลือกตั้งเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้สสเยอะนะ
ครับ
คนทำงานเราก็ไม่ได้เยอะเพราะเราเป็นพรรคใหม่ ความตั้งใจของพี่ก็ยังยืนยันว่าพี่ยังอยากเป็นเสาเข็มเป็นนั่งร้านเพื่อสร้างพรรคให้เป็นสถาบันทางการเมือง ก็ได้ เปรยในที่ประชุมนะคะ ของเราเนี่ยก่อนวันวันที่ยี่สิบนะเราประชุมพรรคร่วมยี่สิบใช่ไหมคะยี่สิบเก้าวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เปรยว่า จะไม่รับตำแหน่งใดๆแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นการประชุมคณะยุทธศาสตร์
อืม
ทาง ผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่าอย่าอย่าพึ่งได้ไหมเดี๋ยวขอหารือกันให้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็เลย เอ่ออาจจะมีข่าวหลุดไปซึ่งก็ไม่ไม่ค่อยตรงนะคะจริงๆก็เป็นสิ่งที่
อืม
ถ้าคนในพรรคก็จะจะได้ฟัง
อ่ะ
ว่า พี่เนี่ยประกาศนี้มา
ครับ
พักใหญ่นะคะมานานละเอางี้ดีกว่า
แสดงว่าแสดงว่าก็คือพอมีมูลแต่ว่าไม่ได้ตรงซะทีเดียวงั้นขออนุญาตถามว่าอะไรตรงอะไรไม่ตรงได้ไหมครับคุณหญิงครับ
นะคะ ไป ได้ ได้ค่ะ
อย่างเช่นที่บอกว่าคุยกับคุณถากรคุณอนุดิษฐ์แล้วก็คุณสุพันธ์แล้วว่าสุดท้ายในบรรดา ลิสต์รายชื่อผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยถ้าคุณหญิงลาออกอีกสามอันดับต่อมาก็จะลาออกแล้วเลื่อนไปจนถึงอันดับห้าให้คุณสิทธาขึ้นมาเป็นสสแทนเนี่ยเรื่องนี้จริงไม่จริงครับ
ก็จริงๆแล้วยังไม่ได้อ่ามันยังไม่ได้คุยกันลึกไปถึงขนาดนั้นพอได้มีการ มันเรื่องพอรู้ว่าจะมีการรับรอง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยพูดพูดจริงจังขึ้นมาว่ามันถึงเวลาที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันตัดสินใจแล้วก็ที่จะทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดนะ
อืม
ตัว พี่เองเนี่ยพี่อยากทำงานประชาชนนะคะ
ครับ
ก็ได้ได้แจ้งความจำนงแต่ว่ายังไม่ได้ discuss กัน
อืม
ถึงรายละเอียดเนื่องจากว่า เป็นวาระสุดท้ายที่ที่แจ้งต่อที่ประชุมแล้วก็ที่ประชุมใช้เวลาประชุมเรื่องอื่นๆมาพอสมควรก็มีการขอร้องจากสมาชิกในที่ประชุมนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรขอพักหารือเป็นเรื่องเป็นราวหลังจากประชุมพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้คือเมื่อวานคือการประชุม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ร่วมของหลายๆพรรคซึ่งเราจะยุ่งนะคะเพราะเราเป็นเจ้าบ้านต้อนรับเขามันจะยุ่งมากหลังจากนี้ขอคุยกันอีกทีนึงได้ไหมนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องข้อเท็จจริงเรื่องที่สองเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง
ครับ
ต่างๆเนี่ยก็เลยยังไม่ได้คุยแต่ในความเห็นส่วนตัวของพี่เนี่ยพี่ก็พูดแล้วพี่จะเป็นแค่เสาเข็มเป็นนั่งร้านให้คนใหม่นะที่มีฝีมือที่เขาเข้ามาทำงานนะทางการเมืองให้คนรุ่นใหม่ในพรรคนะคะ
ฮะ
ท่านอย่างคุณสิทธาคุณอนุดิษฐ์ก็ถือว่า ก็เป็นรุ่นต่อรุ่นต่อจากพี่อะยังไงเขาก็ต้องเป็นผู้ที่จะรับในการที่จะรันพรรคต่อไปอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีคนใหม่ๆที่เข้ามา
ครับ
ก็คิดว่าอยากเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้แล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังทำงานพอร์ตพรรคเต็มที่และทำในสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันอยากทำก็คือการไปช่วยชาวบ้านไปอยู่กับชาวบ้านอันนี้คืองาน
ฮะ ครับ
อ๋อ
ที่ถ้าถ้าคุณกวางคุณตาจะเห็นภาพที่ที่จะอยู่ในชาวบ้านเยอะมาก
ลงพื้นที่ใช่ไหมคะอ่าแปลว่าถ้าตำแหน่งหัวหน้าพรรคยังยืนยันว่าคุณหญิงยังยังเป็นตำแหน่งหัวหน้าพรรคอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าในส่วนอื่นๆก็อาจจะมีการผลักดันคนใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมคะคุณหญิงคะ
ก็เนื่องจากว่าเราหนึ่งเราเราได้ตำแหน่ง น้อยเราก็เปิดอยากจะเปิดโอกาสให้
ครับ
เราเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเราทำงานกันเนี่ยเราต้องทำงานกันด้วยความเสียสละ ต้องทำงานด้วยการที่มองกันอย่างเป็นพี่เป็นน้องเสียสละเป็นพี่เป็นน้อง เราก็อยากจะสนับสนุนคน ใหม่ และคนรุ่นใหม่ในพรรคเนี่ยให้เขาได้มีบทบาทมีโอกาส ตัวเราเองก็เป็นในท้ายเรือเป็นนั่งร้าน นะคะ เอ่อเป็นสะพานเชื่อมพวกเขา แล้วก็ทำในสิ่งที่มันจะทำให้พรรคได้เป็นสถาบันการเมืองที่เป็นของประชาชนจริงๆ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านทุกข์มากนะคะ
ครับคือคุณ
อันนี้เป็นความตั้งใจแต่ว่า
ครับ
ข้อสรุปเนี่ยเนื่องจากว่าที่ประชุมก็บอกว่าขอให้ ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งขอรอกันก่อน
เออ ครับนั่นสิ
อ่าแต่นี่เป็นก็ยอมรับว่าเป็นความตั้งใจมา
ครับ
มา ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
ฮะ ครับคุณหญิงตั้งใจแต่ก็อาจจะต้องถามคนอื่นด้วยเพราะว่าอย่างคุณอนุดิษฐ์เองคุณสิทธาเองเนี่ยเราไม่ประหลาดใจเพราะว่าก็มากับคุณหญิงไปไหนไปกันเรียกว่าเป็นพี่น้องเป็นศิษย์รักกันแต่อย่างคุณถากรคุณสุพันธ์เนี่ยทั้งสองท่านก็ยังไม่เคยเป็นสสเลยจะเลื่อนผ่านเข้าไปจริงๆเนี่ยก็ต้องคุยกันก่อนหรือเปล่าครับคุณหญิงครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่า
อืม
ใช่ก็คุยกันทุกอย่างแล้วคุยกันอย่างพี่น้องแล้วก็คุยกันเอา เรียกว่าผลประโยชน์สูงสุดของ
ครับ
ขององค์กรและไม่ใช่ประโยชน์องค์กรโดยตรงมันเป็นการที่เรา
ค่ะ
สร้างองค์กรให้แข็งเพื่อให้เป็นเครื่องมือที่ทำงานที่ดีที่สุดให้กับประชาชน
ฮะ
คุยรอบต่อไปเมื่อไหร่คะเป็นรอบที่แบบตัดสินใจเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเมื่อไหร่คะคุณหญิงคะ
ครับ เออ
ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้นัดกันปกติเราประชุมกันทุกวันจันทร์
ครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ฮะ
ก็เอาเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกันนิดหน่อยหลายๆคนก็ พอมีแหล่งข่าวซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะทุกคนก็ไม่
ฮะ
อ่า
สบายใจว่า ไง ก็จะให้พี่
เออ
เพราะมันมีเรื่อง
ไปรายงานตัวก่อน
เออ
อ๋
ให้พี่ไปรายงานตัวก่อน
เออ
อ
พี่ก็ต้องไปรายงานตัววันนี้นะ
ค่ะ
ฮะ
อ่
แต่
ไป
า
ข่าวมาละเอียดมากเลยครับ
รายงานความเป็นสสมันก็เกิดขึ้นแล้ว
โควต้าก็มีด้วยคุณหญิงค่ะเห็นบอกว่าไทยสร้างไทยอ่ะสสหกคนใช่ไหมคะมีโค
มัน ถึงไม่ ค่ะ
อืม
วต้าตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวมาด้วยค่ะข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไง
อ๋อนี้
มาไง
คะ
ผิดเลย
ครับ
อันนี้ผิดเลยไทย
อ๋อ
อืมยังไงคะ
เคยพูดเรื่องตำแหน่งเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ทราบว่าแหล่งข่าวพูดมาอย่างไรแต่
อืม
อืม
เป็นใครอ่ะนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ผิดเลยเราไม่ไม่ได้มามาพูดกันเรื่องตำแหน่งวันนี้เนี่ย เรายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องช่วยกันประคับประคองตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยให้สำเร็จก่อน
ครับ
นะคะ ประโยชน์ของประเทศชาติประโยชน์ประชาชนต้องมาก่อนแล้วก็ประโยชน์ของพรรคประโยชน์ของตัวบุคคลมันต้องเป็นลำดับไปอันนี้พี่พูดในพรรคอยู่ตลอดเวลา
ครับฮะเพราะฉะนั้น
สั่งสอนคนใน
ข่าวนี้ผิดแน่นอนไม่เคยพูดเรื่องกระทรวงไม่เคยพูดเรื่องรัฐมนตรี
เอานี้ผิดแน่นอน ไม่ไม่ไม่มีเลยและในที่ประชุมเมื่อวันศุกร์เออขอโทษวันจันทร์เนี่ยก็ไม่มี
เออ คือ ครับ
มีประชุมเรื่องเรื่องนโยบายที่เราจะนำไปเสนอแล้ววาระสุดท้ายพี่ก็ถือโอกาสคือจะจริงๆประธานต้องแจ้งที่ประชุมก่อนไงถ้าแจ้งที่ประชุมเดี๋ยววงแตก
คือ อืม
พี่ก็เลยกะว่าเอาประชุมเรื่อง
อืม อ่า
นโยบายที่ต้องไปนำเสนอ ในการประชุมคณะกรรมการประสานงานเราคุยเรื่อง
ครับ
สามพัน บาทมันจะเป็นประโยชน์ต่อการลดค่าใช้จ่ายการสร้างรายได้อย่างไรบำนาญประชาชนนะมันไม่ใช่ประชานิยม
ครับ
ก็อธิบายว่าเดี๋ยวเราต้องอธิบายต่อเรื่องเรียนฟรีจบปริญญาตรีลดเวลาเรียนลง
ครับ
สามถึงสี่ ปี
อืม
ดียังไง
ฮะ
ประชาเด็กจะเข้าถึงโอกาสไม่ต้องเป็นหนี้กยศไม่ต้องหลุดออกจากระบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เอ่อก็คุยกันแต่ละหัวข้อหัวข้อมาวาระสุดท้ายพี่ก็แจ้งแต่ว่ามันก็ใช้เวลาประชุมสามชั่วโมงละ
อืม
หมดเวลาเนื่องจากหลายคนก็พอเย็นแล้วก็ต้องไปงานนู้นงานนี้พี่ก็มีงานศพก็เลย
ค่ะ
ครับ
ได้คุยแค่ แค่ เอ่อพอประมาณ
นโยบายเหล่านั้นครับอ่า
ก็ เรื่องนี้พี่ก็แจ้งที่ประชุมเนี่ยก็เสียงก็แตกอ่ะก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่อยากให้ตัดสินใจเคลื่อนไหวอะไร
อืม ครับ
เมื่อวานนี้ก็หลายคนก็มาขอร้องว่ายังไงสถานะความเป็นสส เอ่อไปมีแล้วยังก็ไปรายงานตัวพาพาสสใหม่ไปรายงานตัววันนี้ซะเลย
ค่ะ
อืม
พี่ก็รับปากว่าโอเคเพราะว่ายังไงพี่ก็มี
อืม
โซเชียลของตัวเองก็จะมีคนเชียร์ไปนั่งกระทรวงสาธารณสุขเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ปัญหา อะไรต่างๆก็ต้องบอกว่า พรรคเราได้ เสียงไม่เยอะ
อืม
เราคงไม่ได้กระทรวงใหญ่อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับก็พูดกันตรงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะไปตั้งเงื่อนไขอะไรที่ทำให้การตั้งรัฐบาล
ครับ
เอ่อเป็นปัญหา
ฮะ ฮะ
เข้าใจค่ะ
พรรคไทย ปัญหาน้อยสุดไม่พูดอะไรเลยมีปัญหาพยายามทำตัวให้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเอางี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ครับอ่าอันนี้
นะคะ
แล้วจริงๆในแปดในแปดพรรคเขามีการพูดคุยกันเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีบ้างหรือยังคะคุณหญิงคะ
เห็นด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ยคุยกันบ้างไหมคะ
ก็พรรคใหญ่สองพรรคอาจจะพูดกันแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าเขาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการตั้งรัฐบาลอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อันดับสองคงพูดกันแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่ารายละเอียดเราไม่ทราบนะคะ
ค่ะ
ฮะฮะ
อืมค่ะ
คุณอนุดิษฐ์เนี่ยพูดเล่นๆบอกว่าได้คมนาคมก็ดี <laughs> แต่จริงๆแล้วถ้าสุดท้ายถ้าสุดท้ายมันได้ท่องเที่ยวและกีฬาจริงๆทางด้านของไทยสร้างไทยก็พร้อมรับ
เอ่อยังยังยังไม่ทราบเลยค่ะจริงๆยังไม่ได้คุยเลยพูดตรงๆเราไม่เคยไป request ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ ไม่ยังไม่ทราบจริงๆคือยังวันนี้ก็คือให้ความร่วมมือในการเดินหน้าให้สำเร็จไปก่อน
ครับ
ค่ะ